ครับวันนี้นะครับผมแบงค์นะครับก็จะพามาชมนี้นะครับ Ranger XLT นะครับก็ราคาอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับตัวนี้แต่งเรียบร้อยแล้วเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับก็พามาชมนะครับว่ามีแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลย ตัวนี้ ใส่กรอบไฟหน้านะครับเป็นเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เลยเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ Raptor Raptor V6 นะครับตัวนี้ไม่ได้ติดไฟ เขาเรียกว่าไฟหรี่3ดวงเพิ่มนะก็เป็นแบบตัว FORD Ford นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากได้ตรงนี้เปลี่ยนสีก็ได้นะครับสามารถเลือกสีเองได้เลยนะครับว่าอยากได้สีเดียวกับตัวรถหรือเปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการก็ได้นะครับต่อมานะครับด้านข้างนะครับ ติดตั้งในส่วนของซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบมีหมุดนะครับก็ตรงซุ้มล้อตรงนี้สามารถเลือกได้อีกเนาะว่าจะเอาแบบเรียบหรือว่าแบบมีหมุดก็ได้เพิ่มความเป็นออฟโรดนะครับต่อมาแม็กนะครับเป็นของ Oasis แม็ก Oasis นะครับขนาด 20 นิ้วมาพร้อมกับยาง 275 นะครับทับ 55 ตัวนี้แต่งได้เลยนะครับก็ อาจจะต้องยกสูงขึ้นอีกสัก 2 นิ้วหรือว่านิ้วหนึ่งนะครับให้มันพ้นขอบล้อนะครับก็ตัวนี้ แต่งยางเรียบร้อยแล้วยางเป็นแบบ all terrain นะครับก็คือวิ่งได้ทุกสภาพถนน ก็ติดตั้งคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับด้านหลังจะเห็นว่าด้านหลัง ใส่ซุ้มล้อแล้วก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเหมือนกับข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับตัว XLT นะครับเป็น Ranger ก็คือตรงนี้นะครับมันเป็นบันไดขึ้นรถเนาะสามารถปีนขึ้นรถจากตรงนี้ได้เลยเราไม่ต้องไปปีนขึ้นรถจากเวลาเราต้องไปเหยียบยางแบบสมัยก่อนละนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับต่อมาด้านหลัง มีกรอบไฟท้ายด้านหลังให้นะครับแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มความมีมิติ ต่อมาฝาท้ายนะครับ ติดฝาครอบฝาท้ายนะครับตรงนี้ติดเป็นแบบ โลโก้ Ford นะครับ FORD แล้วก็เว้นว่างตรงกลางไว้ให้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะครับก็เจาะรูไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวคำว่า Ranger นะครับเป็นอะคริลิกนะครับตัวนี้สามารถเลือกสีเองได้นะครับอยากได้เป็นสีแดงอะไรเงี้ยสามารถเลือกสีเองได้เลยนะครับก็ ต่อมานะครับ ให้ดูนะครับภายในนิดนึง ภายในนะครับก็มีช่องแอร์ด้านหลังให้แล้วนะครับพร้อมกับตัว ช่องจ่ายไฟนะครับ บริเวณ ด้านหน้านะครับก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับพร้อมกับหน้าจอขนาด 10 นิ้ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถเตรียมส่งมอบนะครับ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับสนใจก็ สามารถนะครับติดต่อได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือว่าโทรเบอร์ผมก็ได้นะครับเบอร์ 095-956-9419 วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ